สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเก็บผักก้านจองกันนะครับ เฮาสิเอาไปกินกับป่นกุ้งแล้วก็ตำบักหุ่งก็ได้ครับพี่น้อง เอาไปลวก หรือว่าเอาไป เพิ่นว่ามี FC บอกว่าเอาไปยำแม่นบ่ เอาไปยำก็ได้พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งนะครับ นี่ครับ อันเขียวๆ นี่ก็สิเป็นผักก้านจองทั้งเบิดเลยนะครับเนาะ นี่ๆ เดี๋ยวเฮามาสาธิตในการเก็บกัน มื้อนี้เฮาสิเอาดอกกับยอดอ่อนมัน นี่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  มา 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 ตากล้อง นี่นี่นะครับ ตัวนี้สิเป็นดอก นี่เฮาสิดึงเอาเลยเถอะ นี่เห็นบ่ครับ ตัวนี้สิเป็นยอดอ่อนมัน ตัวนี้จะเป็นใบอ่อน ยอดอ่อน ตัวนี้สิเป็นดอก นะครับ เก็บเลยครับ บาดยาวเลย หรือว่าถ้ามันแก่เฮาก็เด็ดเอาแต่ดอกมันก็ได้เด้อพี่น้อง เอาไว้ถ่ายกันแล้วนะ ใส่ถุงมา ได้หมากหลายพี่น้อง แป๊บเดียว เอาให้ตากล้องเพิ่น
ได้หลายแล้ว
เอาแม่ใหญ่
งามคัก
ได้หมากหลาย
เอามาล้างแล้วกินกับตำบักหุ่ง
เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่
มื้อนี้สิกินกับตำบักหุ่ง
กินกับตำบักหุ่ง
ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บ
แจ่ว
มีพี่น้องบางคนบอกว่าเอาไปย่าง
ไปย่าง
ต้องลองไปย่างเบิ่ง
เรียบร้อยครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ แป๊บเดียว ได้หมากหลายครับ เฮาสิเอาไปไว้กินกับตำบักหุ่ง แล้วก็เอฟซีเพิ่นบอกว่าเอาไปย่าง แล้วก็เอาไปยำ เบิ่งแหน่ครับผม หมากหลายหนึ่ง ไปครับ เรียบร้อย ไปละ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ